นี่ อุ๊ย มาเจ้ามาเจ้า โอ้ย มาเจ้ามาเจ้าเหมาะขนาด โอ้ มาเจ้ามาเจ้าเหมาะขนาด กลับเข้าบ้านมา มากินตำส้มเหลือวันนั้น เดี๋ยวกินกับไข่ด้วยเด้อ ตำส้มใส่น้ำปูกับไข่นะเจ้าวันนี้ลวก หนมเส้นเลย ลวกหนมเส้นของญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ลวกหนมเส้นของญี่ปุ่นกับตำส้มเจ้า กลับเข้าบ้านมามากินตำส้มที่บ้านอืมไข่เหมาะ อืม ข้าวเนาะ ตำส้มน้ำปูเหลือวันนั้น โอเรกาโนเก็บมาแต่เจ้า กับผักเฟรนเชลเนี่ย ผักลวกลืมกิน ไม่ได้ใส่ตู้เย็นเน่าหมด เก็บผักเฟรนเชลนี่ หอมหวาน กับขนมเส้น น้ำปู เราจะเอาไว้ใส่แกงแคหุ อืม ตำส้มผลไม้อ่อนใส่น้ำปู โอเรกาโน หอมดิ ใจแตนใบกะเพราได้เลย ผัดหมู ผัดหมูกะเพราเจ้โอเรกาโนเนี่ย สุดยอด ตำข้าวราดเข้าไปเหมาะ อืม เส้นญี่ปุ่นเหมาะขนาด ตำผลไม้อ่อนใส่น้ำปูกับเส้นญี่ปุ่นเจ้าขนมเส้นญี่ปุ่นน่ะนี่นะ อืม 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 ใบโอเรกาโนนี่ดอกมัน เปิ้นตายขายกันกับตัวอีนะ สองบาทสองบาทกันนั่นนะสองไอ้สองไอ้นะตามร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตว่าตลาดนะ
Was denn, Schatzi?
อืม มาเอา
Hä?
มาเอา
Ja, ich höre.
อืม อืมเหมาะ สุดยอด ดอกเฟนเชอร์ อืม เสียดาย หอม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 เย็นเย็น หอมแล้วก็จี้มัน แค่ข้านใจมือยิบอ่ะมันเหม็นติดมือขนาดเลยน้ำปูนี่นะ เหม็นมาจะสักหน่อยอ่ะวันนั้นไปเอวเหม็นติดมือบ่หายฮะวัดค่ำอ่ะ อืม กินตำส้มตื่นเจ้ามาไหลรวดรวดเด้อนึกว่ากินอิหยังว่าโอ้นึกได้กินตำส้ม เฟนเชียวเจ้า